ถูกใจเธอจนได้ ถูกใจเธอจนได้ เมื่อเธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี บางทีเธอก็ใช่ บางทีก็ไม่ใช่ ดูเธอมีใจให้แต่บางที่เหมือนไม่มีก็เดาใจเธอยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไง อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอดจะเผลอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง อย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอดถ้าเผลอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง ทุกคน จัดจ้าดาดาจัดจ้าจ้าดาดาว้าวจัดจ้าดาดาจัดจ้าจ้าดาดา จัดจ้าดาดาจัดจ้าจ้าดาดา จัดจ้าดาดาจัดจ้าจ้าดาดาเอ้า ขอบคุณครับ
โอ้
ขอบคุณครับ
ย แตกหนุ่มแล้ว
<laughs> น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อยะครับ
ฮะยักษ์
ยะ
ยะ
อ๋อยะ
ยะอายุเท่าไหร่ครับ
12ครับ
อ๋อ ยิ้มน่ารักมากเลยอ่ะยิ้มน่ารักมากเลยอ่ะ ยะ เสียงแตกแล้วนะคะแต่สิ่งที่พี่ชอบมากแล้วทนไม่ไหวต้องกดเลยคือความแม่นยำในการร้องทุกโน้ตของยะมีเสียงสูงก็ทำได้ดีมากแล้วเต็มเสียงด้วยแล้วก็พลังเสียง มีเต็มที่มากแล้วก็ทำให้ทุกคนสนุกไปด้วยตรงนี้สำคัญมากในการร้องเพลงเร็วนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยทำได้ดีมาก
ยืนทำไม
ไอ้ยะคนที่ไหนอะ
ฉะเชิงเทราครับ
ว่าแล้ว <laughs> โอ้ยะหน้าเธอนี่เหมือนแบทพิตว่ะ
แปดพี่
โอ้โห พี่ขอพูดแบบนี้นะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่แบบ ใช้เสียงเนี่ยควบคุมเสียงได้แบบเปี้ย โอ้แสดงแห้วเลยอ่ะ
ไม่แต่คือเขามีความเป็นเสน่ห์อะของการที่อย่างเพลงของน้องไอซ์เนี้ยเป็นป๊อปใช่ไหมเอามาทำเป็นเหมือนมีความเป็นแบบพิเศษโลโซอะไรเงี้ยเออฟังแล้วมันดูเหมาะกับเขาดีนะแล้วเขาก็ทำเป็นสไตล์ของเขาได้เจ๋งดีมากถ้าหนูอายุเยอะแบบอายุ18 19แล้วเป็นศิลปินวงแบบที่หนูชอบสักอย่างเนี่ยกลุ่มเนี้ยรับรองเป็นแฟนคลับกลุ่มแรกเลย นะคะเพราะฉะนั้นเยี่ยมมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ้าพี่กอดจะอายไหมไม่อายใช่ไหม เก่งมากลูก
<laughs> น่ารัก